สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by คุณแพทค่ะ คลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของชาวราศีมีนนั่นเองค่ะนะคะ หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนนะคะ สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้ค่ะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนทั้งสามสถานะ เริ่มต้นจากสถานะของคนที่มีคู่ ตามด้วยคนคบ คนคุย และปิดท้ายด้วยคนโสด ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นอย่างไร เราจะดูไปพร้อมๆกันนะคะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มเข้ามาฟังกันใหม่ๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ที่จะอัปโหลดให้เป็นประจำค่ะ ต้องบอกก่อนว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างค่ะนะคะ หากได้อะไรที่ยังไม่ตรงต่อใจไม่ดีต่อใจให้คิดซะว่าเป็นพลังงานของคนอื่นไม่ใช่ของคุณหรือคนใดคนหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันว่าชาวราศีมีนในสถานะของคนที่มีคู่ความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไรในช่วงเดือนนี้นะคะ เดือนธันวาคม Four of Wands เกิดขึ้นค่ะ Page of Pentacles Ace of Wands Ace of Swords Nine of Swords และเจดค่ะ พลังงานมันบ่งชี้ว่าการงานของคุณมีความก้าวหน้านะคะ มีความมั่นคงมากขึ้น การได้ริเริ่มการเริ่มต้นอะไรเป็นสัญญาณเตือนที่ดีถึงในแง่ของความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ส่วนในด้านของการเงินค่ะ แม้ว่าการงานคุณจะทำให้มีเม็ดเงินเข้ามาไหลเข้ามาค่อนข้างเยอะก็จริงนะคะ แต่คุณมีรายจ่ายอาจจะเป็นรายจ่ายเก่าๆ หนี้สินเก่าๆที่รออยู่แล้ว มันทำให้คุณค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะคะ ตึงเครียดในการที่จะจัดสรรปันส่วนนะคะ รายได้ก้อนหนึ่งให้เพียงพอกับหนี้สินและเพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่ดึงมาตั้งแต่ช่วงเดือนก่อนๆนั่นเองนะคะ มันก็เลยทำให้เรื่องราวของความรักความรู้สึก in love อะไรต่างๆเนี่ยลดน้อยลงไป เพราะว่าคุณให้ความสำคัญกับหน้าที่การงานมาเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็การจัดสรรนะคะ เรื่องราวต่างๆ การเงินต่างๆ ให้กับครอบครัวเป็นอันดับสองนะคะ ความรักความหวานชื่นนะคะ ฉันสามีภรรยาก็ดูนิ่งสนิท ดูเหมือนไม่ค่อยมีความ หวานไหวสักเท่าไหร่เลยในเรื่องราวของความรักและความสัมพันธ์ เพราะพลังงานคุณถูกโยนออกไปสู่เรื่องราวที่ใกล้ตัวมากกว่านั่นเองนะคะ มาดูซิว่าแล้วคนรักชาวราศีมีนนะคะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง Two of Swords ค่ะ Three of Pentacles Nine of Cups King of Cups Page of Wands และ Strength ค่ะนะคะ ดูจากพลังงานหน้าไพ่นะคะ คนที่จะให้ความสำคัญกับครอบครัวมากกว่าชาวราศีมีนก็คือคนรักคู่ครองนั่นแหละนะคะ เพราะดูเหมือนว่าด้านหน้าที่การงานของเขายังเป็นลักษณะของงานพาร์ทไทม์หรือจะเป็นงานพิเศษหรืองานที่ยังไม่ได้ประจำมากนักนะคะ ซึ่งเขาจะมีเวลาใส่ใจกับครอบครัวใส่ใจกับคนบุตรบริวารมากขึ้นนะคะ ในด้านของการเงินบางครั้งเนี่ยนะคะ แม้ว่าตัวเองยังหาเงินที่จะไม่ได้เยอะ แต่ว่าบางทีก็ใช้จ่ายเงินตามอารมณ์ตัวเองเหมือนกันนะคะ เพราะอะไร เพราะบางทีนะคะ อาจจะมีเกี่ยวกับการฟุ้งเฟ้อมาตั้งแต่ช่วงเดือนก่อนๆ พอแล้วพอมาช่วงเดือนที่ตัวเองยังหาเงินไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่ แต่ก็ติดนิสัยในเรื่องของการใช้จ่ายที่ต่อเนื่องมาจากเดือนก่อนๆนั่นเอง ก็เลยทำให้ไม่รู้สึกถึงความติดขัดในแง่ของการเอ่อการงานสัก เอ่อ การเงินสักเท่าไหร่นะคะ พอไม่พอก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการดึงเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือหรือเข้ามา support ก็เป็นได้นะคะ ส่วนในด้านของความรักนะคะ คนรักคู่ครองชาวราศีมีนก็ค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์ใช้อำนาจในการควบคุมในการ control นะคะ จับซ้ายหันขวาทำอะไรตามอย่างที่เขาต้องการอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันก็ทำให้ชาวราศีมีนอึดอัดใจไม่น้อยเลยทีเดียว แม้ตัวเองจะไม่ค่อยมีความหวาน ไม่ค่อยมีความโรแมนติกสักเท่าไหร่ แต่บางทีถ้าเกิดคนรักขอหรือคนรักเนี่ย อยากจะให้ทำ อยากจะให้เป็น บางทีคุณก็อาจจะต้องทำด้วยความจำเป็น หรือทำด้วยความจำใจเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเรื่องราวและการทะเลาะเบาะแว้งกันได้นั่นเองนะคะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เป็นอย่างไรในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่หกถ้วยค่ะ Six of Cups นะคะ Knight of Wands Six of Wands ค่ะ Five of Cups Knight of Cups และ The Sun อ๋อ ก็ไม่แย่นะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ก็ไม่แย่มากนะคะ ก็มีความสุขในความรักในครอบครัว อาจจะเกี่ยวเนื่องจากบุตรบริวารก็ได้ที่สร้างความสุขให้ สร้างเสียงหัวเราะให้ มันก็เลย ลดทอนการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ในด้านของความสัมพันธ์ลงไปได้เยอะเลยทีเดียว อาจจะมีแค่เหตุที่แบบไม่ค่อยได้ดั่งใจหงุดหงิดนะคะ ในบางเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของเงินเงินอาจจะเป็นลักษณะของการเงินที่แบบไม่ไม่ไม่ค่อยพอใช้ตึงตัวซึ่งชาวราศีมีนก็อาจจะต้องออกหน้าเป็นฝ่ายที่จะหามา support เยียวยาครอบครัวนั่นเองนะคะความรักถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะถ้าไม่นับกับเรื่องของความรู้สึกที่แบบชาวราศีมีนไม่ได้ค่อยจะทุ่มเทเรื่องของความรักสักเท่าไหร่แต่ด้วยความที่คนรักร้องขอหรือใช้อำนาจในการควบคุม control ให้คุณทำตามอย่างที่ใจเขาหรือเธอผู้นั้นต้องการชาวราศีมีนก็เลยต้องจำยอมทำไปนะคะแม้จะฝืนใจตัวเองนิดนึงแต่เพื่อความสุขสงบของครอบครัวก็ถือว่าไม่เหลือบากกว่าแรงคุณคุณชาวราศีมีนสักเท่าไหร่นะคะมาดูว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมใน period นี้นะคะ รอคอยสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณรอคอยจะประสบความสำเร็จสมหวัง สมหวังได้นะคะ ความการสื่อสารอะไรที่เป็นความการสื่อสารที่เขาเรียกว่าต้องอาศัย ระยะทางหรือว่าอาศัยการเวลานะคะ ที่จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลที่จะทำให้การสื่อสารนั้นสัมฤทธิ์ผลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานหรือสิ่งที่คุณคาดหวังตั้งตารอคอยจะประสบความสำเร็จค่ะอิสรภาพต่างๆจะกลับมาหาคุณนะคะทำให้ครอบครัวอบอุ่นใจมากยิ่งขึ้นไพ่แนวโน้มของไพ่ Oracle นะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหากคุณคุณชาวราศีมีนมีเรื่องที่คาดหวังรอคอยความฝันนั้นจะเป็นจริงนะคะจะจะต้องสื่อสารกันอย่างเคลียร์ตรงไปตรงมาการขออะไรเพิ่มเติมอาจจะต้อง declare ให้หมดนะคะแล้วจะประสบความสำเร็จคุณจะมีอิสรภาพมากขึ้นในการใช้ชีวิตนะคะทำให้ครอบครัวเกิดความอบอุ่นหัวใจมากยิ่งขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของชาวราศีมีนไม่น้อยในแง่ของการงานและสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนาหรือคาดหวังไว้ได้ข่าวข่าวที่จะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ โอเคจบแล้วเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ มาถึงสถานะของคนคบและคนคุยกันของชาวราศีมีนนะคะ ไพ่ The Empress ค่ะ ตามมาด้วย Chariot The Lover Knight of Cups Four of Cups และ Three of Wands มันเหมือนเป็นพลังงานที่อยู่ห่างไกลกันนะอืมแต่ก็มีในเรื่องของความ ความสุข มีการรอคอยนะคะ ความรู้สึกที่เขาเรียกว่ายังเติมไม่เต็มนะคะ เกิดขึ้น คุณน่าจะคุยกับคนที่อยู่ทางไกล นะคะ ซึ่งคนคนนั้นก็ถือได้ว่ามีอะไรที่ตรงใจคุณค่อนข้างมากนะคะ แต่ติดอยู่ที่ระยะทางมาเป็นอุปสรรคทำให้ต้องห่างไกลกัน แต่ก็ยังมีเกณฑ์ในเรื่องของการพูดคุยการสื่อสารกันอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะคะ ในด้านของการงานของชาวราศีมีนในสถานะนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นการงานที่มีความมั่นคง คุณมีการเงินได้จากหลากหลายทาง หรือมีการเงินได้จากความเสน่หาก็เป็นได้นะคะ มีแค่ในเรื่องของความรักที่อาจจะยังเติมไม่เต็มชาวราศีมีนสักเท่าไหร่ เนื่องจากเป็นสภาวะของความรักที่ไกลห่างกันนะคะ มีเกณฑ์ความคิดถึงมีการรอคอยอยู่ในความสัมพันธ์ มาดูว่าพลังงานของคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ตัวเขาเองเป็นอย่างไร Strength ค่ะ The Fool Four of Pentacles Three of Wands Two of Wands Hierophant ค่ะ พลังงานจากแนวโน้มความ อ่า พลังงานของคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่บ้างานเอาเรื่องเลยเหมือนกันนะคะ งานเยอะไง แล้วก็เดินทางบ่อยด้วยนะคะ ไม่ค่อยที่จะมีเวลาว่างสักเท่าไหร่ ส่วนในด้านของการเงินถือว่าเป็นการเงินที่มีความมั่นคงหนักแน่นเลยทีเดียวนะคะ เขาอาจจะกำลังมองหาอะไรใหม่ๆนะคะ มองหางานใหม่ๆ หรือมองหาอาชีพอะไรใหม่ๆ ที่เอามาเป็นอาชีพพิเศษอีกทางหนึ่งก็เป็นได้นะคะ ส่วนในเรื่องราวของความรักนะคะ ก็ดูนิ่งๆไปนิด ไม่ค่อยหวือหวา ไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนกับว่าได้คนที่คุยแล้วนะคะ มีพลังงานที่จูนเข้ากันละนะคะ น่าจะเข้าอกเข้าใจกันมาระดับหนึ่ง จนทำให้เขามีความรู้สึกว่า เออ ปล่อยทิ้งความสัมพันธ์นี้ก็ได้ เอาใจไปโฟกัสกับเรื่องของการเดินทาง เรื่องของการงานที่มีเข้ามาอย่างค่อนข้างเยอะทีเดียวในช่วงเดือนธันวาคมนี้ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่นะคะ ว่าพลังงานของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรกันบ้าง Knight of Swords Page of Wands Knight of Cups Ace of Swords Four of Swords Six of Wands ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องเหนื่อยต่อไปนะคะ ต้องต่อสู้ต่อไปนะคะ ยังไม่ได้ได้มาเจอเจอกันหรือว่าได้มาพบปะกันอย่างจริงจัง เพราะว่าเรื่องของการงานที่เริ่มต้นใหม่ๆ มันเป็นตัวดึงทำให้ไม่สามารถที่จะปลีกตัวออกมาได้นั่นเองนะคะ แต่ถ้าถามถึงความรู้สึกนะคะ ในใจก็ถือว่าทั้งคุณแล้วก็ทั้งเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีอะไรที่ตรงใจกันไม่เบาเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการนิ่งเงียบไปบ้างนะคะ แต่ก็สุดท้ายจะหวนกลับมาพูดคุยกันให้ความสำคัญกันเหมือนเดิมหลังจากมรสุมเรื่องงานที่มากมายผ่านพ้นไปนั่นเองนะคะ มาดูว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่เทหมดหน้าตัก ประสบการณ์ที่ดี มีน้ำใจ ความฝัน ทุกอย่างดีขึ้น และห่วงใย โอ้โห ไพ่ออกมาดีหมดเลยทุกใบนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้นึกถึงสิ่งที่ ได้เคยพูดกัน คำมั่นสัญญา ความฝันที่เคยคุยกันนะคะ แล้วก็ปูพื้นฐานร่วมกันนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อ่ะ มันจะค่อยๆมั่นคงนะคะ ถ้ามีประสบการณ์ที่ดีร่วมกัน และมีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ ไอ้สิ่งต่างๆที่มันเป็นความฝันมันก็จะค่อยๆกลายเป็นจริง มันก็จะทำให้ทุกอย่างค่อยๆดีขึ้นด้วยความใส่ใจและห่วงใยซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นในเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยหวือหวานักในด้านของความสัมพันธ์ มีเกณฑ์นิ่งเฉยเงียบหาย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้คุณเนี่ยนะคะ ปล่อยปละละเลย คุณจะต้องส่งข่าวคราวทักถามห่วงใยใส่ใจนะคะ ด้วยคำพูดอะไรที่แบบฟังแล้วชื่นอกชื่นใจ มันจะเป็นตัวในการดึงความสัมพันธ์ให้แนบแน่นและใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น เพราะจริงๆใจเขาก็เทให้คุณหมดหน้าตักไปแล้วนะคะ จนทำให้มีความรู้สึกว่าเออเหมือนคุณกับเขาเนี่ยได้เข้าใจได้คบหากันคุยกันมา มีความรู้สึกที่ตรงกันมาในระดับหนึ่งแล้ว ถ้าขาดแค่ว่าถ้าได้มีประสบการณ์ดีๆร่วมกัน และมีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ ไอ้สิ่งที่มองว่าเป็นความฝันมันก็จะไม่ใช่ความฝันละ มันก็จะเริ่มเป็นจริงเป็นจังขึ้น และทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น เพราะฉะนั้นใส่ความห่วงใยให้แก่กันและกันเยอะๆ จากคนคุยก็จะกลายมาเป็นคนรักได้ไม่ยากนั่นเองนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับ part ของคนโสดกันต่อนะคะ มาถึงคนโสดค่ะ ชาวราศีมีนในสถานะโสด พลังงานของคุณในช่วงเดือนธันวาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่เดอะสตาร์เกิดขึ้นค่ะ ตามมาด้วย Seven of Swords Knight of Wands Two of Pentacles Four of Cups และ King of Swords ค่ะ ในด้านของหน้าที่การงานนะคะ สิ่งที่คุณวาดหวัง สิ่งที่คุณรอคอย มันเหมือนกับบางครั้งบางอย่างมีตัวแปรหรือมีคนมาทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูล่าช้า มันดูบิดเบือนออกไปนะคะ ไม่ ไม่ได้เป็นไปตามเป้าประสงค์ของคุณสักเท่าไหร่ในด้านของหน้าที่การงานนะ คนโสดนะ ส่วนในด้านของการเงินค่อนข้างที่จะมีความตึงตัวอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยเครียดกับเรื่องของการงาน เครียดกับเรื่องการเงินนะคะ จนดูเหมือนไม่ได้ใส่ใจในเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่ จนบางครั้งบางทีคุณอาจจะอยากจะตัดเรื่องนี้ไว้ หรือไม่ได้อยากจะโฟกัสเรื่องของรักนัก เพราะว่าเหมือนจะคนที่เข้ามาหรือคนที่นำเสนออะไรดีให้ให้กับคุณเนี่ย มันก็ยังไม่ได้ตรงอกตรงใจคุณคุณชาวราศีมีนในฐานะโสดนี้สักเท่าไหร่เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะควรจะโฟกัสในตอนนี้ที่สำคัญที่สุดอาจจะเป็นเรื่องของการเงินเป็นอันดับหนึ่ง เพราะตอนนี้การเงินค่อนข้างตึงตัวอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ มาดูซิว่านะคะ ในเดือนธันวาคมนี้จะมีข่าวดีหรือมีใครที่แบบว่าน่าสนใจผ่านเข้ามาหรือเปล่านะคะ Nine of Swords ค่ะ Ace of Cups Hermit Seven of Pentacles King of Cups และ Five of Pentacles ค่ะ ดูเหมือนว่ายังไม่มีอะไรเข้าตาคุณนะคะ คนที่โฟกัสรายล้อมรอบข้างคุณดูเหมือนจะเป็นคนที่อายุมากกว่า หรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เขาเรียกว่าบางครั้งก็นำพาเอาความรู้สึกอึดอัดน่าเจ็บปวดนะคะ หรือบางทีก็เป็นตัวแปรทำให้คุณจะต้องเดินทางไปนู่นนี่นั่นเพื่อเขาก็เป็นได้นะคะ แล้วก็บ่งชี้ถึงสภาวะการเงินที่ตัวเขาเองอ่ะยังไม่ค่อยมั่นคงนักนะคะ ยังเป็นคนที่เป็นคนที่มีสภาวะการเงินที่ยังต้องมีการพึ่งพิงผู้อื่นด้วย เพราะฉะนั้นยังไม่เหมาะกับเรื่องราวของความรักนักในช่วงเดือนนี้นะคะ มาดูว่าแนวโน้มนะคะ คุณจะจัดการกับสถานการณ์นะคะของความสัมพันธ์ที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้ได้หรือไม่ Seven of Swords ค่ะ Ace of Pentacles Nine of Wands King of Pentacles Ace of Swords ค่ะ Hierophant ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มีในเรื่องของผลประโยชน์และการเงินเป็นตัวแปรนะ บ่งชี้ว่าบางครั้งอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ปกปิดซ่อนเร้นนะคะ ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาโฟกัสกับคุณณขณะนี้ไม่ใช่เรื่องราวของความรัก แต่อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าหนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ ที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องเอ่อของการเงินที่ต้องมาช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้บ่งชี้ถึงความสุขเท่าไหร่ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีเรื่องของผลประโยชน์และมีเรื่องของความอึดอัดใจเข้ามาด้วย จะค่อยๆนิ่งเงียบหายเงียบเฉยหลังจากที่จัดการนะคะ ธุรกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกันแล้วจะค่อยๆจางหายไปเอง เพราะฉะนั้นยังไม่โดดเด่นในเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องความรักของชาวราศีมีนในฐานะนี้ เวลาจะพูดอะไรมาบางครั้งคุณก็เหมือนกับจะไม่อยากฟัง มีความเผลอเลอเข้ามาด้วยนะคะ มีเรื่องราวที่ถูกรบกวนจิตใจอยู่เรื่อยๆนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของคนที่เขาเรียกว่ามาแบบไม่ได้คาดคิดหรือเป็นของผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละนะคะ อืม ความมั่นใจและประสบการณ์ที่ดีจะนำพาคุณผ่านพ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ความมั่นใจในการที่จะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆให้ดีขึ้น ประสบการณ์ที่ดีจะสอนคุณทำให้คุณเนี่ยนะคะ รู้จักที่จะพูดจา รู้จักที่จะปรับตัวกับคนที่มีปัญหาและนำปัญหาเข้ามาหาคุณณขณะนี้ แม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นผู้ใหญ่กว่าก็ตามทีนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณมั่นอกมั่นใจ เดือนนี้คุณถูกรบกวนอยู่แล้วนะคะ แต่ก็บางครั้งใครเข้ามารบกวนอะไรคุณแม้คุณไม่อยากฟัง แม้คุณจะไม่อยากที่จะแบบว่าไปใส่ใจนะคะ เรื่องมันก็จะมีเข้ามาถึงตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้สำหรับคนโสดนะ ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีของความรัก อาจจะยังต้องรอโสดต่อไปอีกเรื่อยๆนั่นเองนะคะ เอาไว้รอที่มีความรักดีๆเข้ามาเมื่อไหร่จันแพทจะมาเคลียร์ให้ฟังแบบนี้เป็นอันดับแรกเลยนะคะ สำหรับวันนี้ถือว่าจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่นำมาอัปโหลดให้เป็นประจำนั่นเองนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ดีที่จันแพททิ้งไว้ตรง description ค่ะ เอ เจ เอ อาร์ เอ็น พี เอ ที ที เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย